กระบวนการผลิตแม่พิมพ์ที่ใช้เทคโนโลยีและเครื่องจักรที่มีความแม่นยำสูงจาก Jingdiao การวัดค่าความคลาดเคลื่อนบนเครื่องจักร การประกบพอดีทั้ง 4 ทิศทาง แม่พิมพ์ optical สำหรับระบบ HUD ค่าความหยาบผิว SA น้อยกว่า 10 นาโนเมตร การเก็บผิวละเอียดด้วยเครื่องมือตัดรุ่น PCORB R3 เพียงตัวเดียว เป็นเวลา 42 ชั่วโมง แม่พิมพ์เครื่องยนต์ การวัดค่าความคลาดเคลื่อนบนเครื่องจักร ใช้ดอกตัด R1.5 เป็นเวลา 1.8 ชั่วโมง หน้ากากกรองอากาศ ดอกตัด R 0.3 อัตราส่วนความยาวต่อเส้นผ่านศูนย์กลาง 3:1 ไม่จำเป็นต้องใช้ EOM แม่พิมพ์ชิ้นส่วนยานยนต์ การกัดการกลึงพร้อมกันแบบ 5 แกนประสิทธิภาพสูง ควบคุมความคลาดเคลื่อนด้วยการวัดบนเครื่องจักรและได้ชิ้นงานคุณภาพสูง อัตราส่วนความยาวต่อเส้นผ่านศูนย์กลางถูกปรับให้เหมาะสมเป็น 2:1 เนื่องด้วยเทคโนโลยีการประมวลผลแบบเสมือนจริง แม่พิมพ์เฟือง การกัดการกลึงพร้อมกันแบบ 5 แกนที่มีประสิทธิภาพ ชิ้นส่วนแม่พิมพ์ที่เปลี่ยนได้ การขึ้นรูปด้วย 5 แกนแบบไร้กังวลด้วยเทคโนโลยีการประมวลผลแบบเสมือนจริง สนใจสินค้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ GFRT Machinery